กฐินเนี่ยถือว่าเป็นบุญใหญ่ เป็นกาลทานปีหนึ่งก็มีเพียงแค่ครั้งเดียว ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ย การสั่งสมบุญใหญ่ ในการทอดกฐินเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราควรทำ กฐินทานถือเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์ทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้ให้ทาน และก็ผู้รับทาน การที่ท่านทั้งหลายได้มีกุศลจิตศรัทธา ได้น้อมนำผ้าไตรสำรับใหม่ ที่เรียกว่าผ้ากฐินเนี่ย น้อมนำถวายแด่อารามที่มีพระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาครบ5รูปอย่างน้อยเป็นต้นไป ท่านก็จะได้อานิสงส์ผลบุญใหญ่ เพราะกฐินถือเป็นการทานเป็นมหาสังฆทาน คณะพระภิกษุสงฆ์ ท่านได้ใช้ผ้าไตรจีวรตลอดทั้งปีเนี่ย มาอย่างยาวนาน บางรูปก็เกิดการเก่าเศร้าหมอง ไม่เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา ท่านก็จะได้เปลี่ยนผ้าไตรจีวรใหม่ ท่านทั้งหลายก็จะได้อานิสงส์ผลบุญตรงนี้ด้วย ถือว่าได้ถวายผ้ากาสาวพัส นอกจากการถวายผ้าไตรจีวรที่เรียกว่าผ้ากฐินแล้วเนี่ย นอกเหนือจากนั้นพวกเราชาวพุทธ ก็ยังได้น้อมนำ บริวารกฐิน ซึ่งก็คือจตุปัจจัยไทยธรรม ที่เหมาะสมแก่สมณะบริโภค การที่ท่านได้น้อมนำเอาจตุปัจจัยไทยธรรมเหล่านั้นไปถวายเป็นเครื่องเคียงหรือบริวารกฐิน ก็จะทำให้คณะพระภิกษุสงฆ์ท่านได้นำปัจจัยสี่ ไปใช้ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาหรือแม้แต่การดำรงอัตภาพอยู่ของท่าน บางวัดท่านก็นำบริวารกฐินเหล่านั้น ไปสร้างศาสน บุคคล บวชพระบวชสามเณรหรือแม้แต่อบรมเยาวชนจัดปฏิบัติธรรมญาติโยม ซึ่งจำเป็นต้องใช้ปัจจัยสี่ของญาติโยม ส่วนหนึ่งก็คือนำไปสร้างศาสนสถานเป็นถาวรวัตถุ เอาไว้รองรับผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมในอารามนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นอาคารปฏิบัติธรรมเอ่ย กุฏิที่พักที่อยู่ที่อาศัยสาธารณูปการ ไฟฟ้าน้ำดื่มน้ำประปา หรือแม้แต่หอฉันโรงครัวก็ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอานิสงส์ผลบุญย่อมเกิดขึ้นทั้งผู้ให้และผู้รับสุดจะนับจะประมาณเลยทีเดียว